Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ I dag er det den. วันนี้วันที่ I dag er det den 31. Mars 2021. 31. Mars 2021. 31. Mars 2021 เห็นวันที่ปุ๊บ พูดได้ปั๊บว่า 31. Mars 2021. 31. Mars 2021. 31. Mars 2021. ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันสิ้นเดือนของเดือน March เดือนมีนาคมแล้วนะคะ มองย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 1 ของเดือนมีนาคม หรือถ้าใครติดตามมาเรื่อยๆนะคะ มองย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่ 1 เดือนมกราคม 1 กุมภาก็ได้ ได้เรียนรู้คำศัพท์หลายๆคำศัพท์หรือยังคะ มีคำศัพท์ที่เกี่ยวกับวันที่อันไหนที่คล่องปากแล้ว อันไหนที่ติดหูติดปากแล้ว อย่าลืมเขียนมาให้ครูฟังด้วยนะคะ เพราะว่าก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนที่มาฝึกทุกๆวันเนี่ยเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลอะไรบ้างหรือเปล่านะคะ ขอบคุณอีกครั้งแล้วเราจะเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับเดือนมีนาคม Tusen takk alle sammen. Vi ses neste måned. Ha det!